สวัสดีค่ะท่านพี่น้องผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เขามีเลือกตั้งนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทีมหาเสียงที่มาหาเสียงกัน เวลาที่ต้องการเสียงถึงจะมานะคะ ขอบคุณมากๆ แต่วันนี้จะขอนำเสนอคลิปที่ผู้หวังดีได้ส่งมาให้ค่ะเผื่อจะจำกันไม่ได้ เชิญชมค่ะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการชาติไม่ต้องการก็จะมาค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ